อยู่กับแม่ไม่ได้สตังค์
เนี่ยนี่กำละสามบาท อันนี้กำละสามบาทนะจ๊ะอันนี้เป็นฝักอ่อนนะฝักอ่อนกำละสามบาท แต่เขาไปขายอย่างมากก็ห้าบาทหรือเจ็ดบาทนั่นแหละประมาณนั้นแหละ นะครับประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลยจ้ะ ส่วนผักแกนะครับ อ่ะฮะ ผมเห็นบางร้านนะผมเห็นบางร้านที่เขาไป ที่เขาไปใส่ในส้มตำที่ผมเห็นในอ่าเห็นในช่อง เห็นในที่ออกข่าวอยู่อะที่ผมที่ผมเห็นเขาเนาะออกข่าวอะที่เขาเอา อ่าของของชื่ออะไรนะที่เขาตำตำส้มตำแล้วเขาเอาชอบเขาจะเอาเนี่ย นะฝักเนี่ยไปโรยไปโรยไปโรยอ่าไปโรยหน้าส้มตำนะครับผมเนาะเอาเอาเฉพาะเม็ดนะ เขาจะแกะเม็ดไปใส่แล้วเขาจะไปโรยนะไปโรยหน้าส้มตำนะครับผมเนาะ นะครับที่ออกคือที่ว่าเพิ่งจะออกข่าวไปวันที่ออกข่าวไปไม่นานเนี่ยนะครับผมเนาะผมเห็นอยู่เห็นอยู่นะครับผมเนาะ เนี่ยตอนเนี้ยเห็นไหม แล้วอย่างนี้กำเท่าไหร่จ๊ะ กำเท่าไหร่เนี่ย
ราคาเดียวกันค่ะ
ราคาเดียวกันนะฮะนะราคาเดียวกันนะฮะ
อืม
อ่าแล้วก็ฝักแก่ฝักอ่อนนะครับเหมือนกันเลยนะฮะราคาเหมือนกันเลย นะฮะอันอันนี้ก็ฝักอ่อนเนาะฝักอ่อนเขาก็กินไปตามไอ้นี่ไปตามนู่นตามนี่เขาเนาะ น้ำพริกน้ำพริกน้ำปลาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
แต่ยอดแต่เขาจะแพงยอดเก็บยาก
อ๋อแต่ยอดแต่ยอดเขาว่าจะแพงนะครับผมยอดแพงนะครับผมเนาะ นะครับ
มันจะเก็บได้แต่ละกำยอดนั่นน่ะ
อืม
ขายได้หมดฝักกระถินเนี่ยฝักอ่อนฝักแก่ยอดอ่อนขายได้หมด
อ๋อครับผม อืมขายได้หมด อืม
ที่ขายดีที่สุดคือเนี่ยฝักอ่อนเนี่ย
ฝักอ่อนใช่ปะ
อืม
แต่ฝักเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าฝักอ่อนเนี่ยขายดีที่สุดนะเพราะว่า เพราะว่าเอาไปใช้ได้ได้หลายอย่างเนาะเพราะว่าน้ำพริกก็ได้น้ำอ่าแล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้เนาะในส่วนนี้นะครับผมเนาะ
อืมได้จิ้มปลาร้าได้
เนี่ยเห็นไหมที่เราที่เราเคยเคยกินกันนั่นแหละนะครับผมเนาะในส่วนนี้นะครับผมเนาะ นะครับ เห็นไหมแล้วก็ในแล้วก็ในนี้นะครับแล้วก็ในนี้นะ เห็นไหมเต็มตะกร้าเลยนะเต็มเต็มนี่เลยนะครับเช้ามาต้องเก็บแต่เช้าเลยนะครับเก็บแต่เช้าแล้วก็ แล้วก็นำนำมาผูกนะฮะนำมาผูกเป็นมัดอย่างเงี้ยคือมัดนี่เราเราไม่จำกัดใช่ไหม
ก็แค่ดูให้มันได้ให้มันเออเหมาะสม
อ๋อดูแค่เหมาะสม เหมาะสมใช่ไหมแต่เขาก็ให้เราแค่สามบาท ใช่ไหม
อืม
เขาก็ให้เราแค่สามบาทนะครับผมเนาะเนี่ยเห็นไหม
แต่ถ้าหากโตกว่านี้ให้ห้าบาท
เนี่ย อ๋อถ้าโตกนี้ให้ห้าบาท
อืม
เนี่ยเห็นไหม
ถ้าโตกว่านี้ให้ห้าบาทนี่พี่ขี้เกียจเป่ง
อ๋อเนี่ยคือวิถีชาวบ้านชีวิตบ้านๆเรานะฮะที่เราเคย ที่เราเห็นเห็นกันไหมเห็นไหมคนเฒ่าคนแก่เรากว่าจะได้เงินแต่ละบาทละบาท
ไม่ใช่
เห็นไหม
สงสารคนแก่บ้างเถอะซื้อกันไหมล่ะจะส่งไปจะขายกำละห้าบาท
ต้องไปเดินเก็บเออ เออนั่นแหละนั่นแหละเห็นไหมกว่าเราจะได้ คนเฒ่าคนแก่เรากว่าจะได้เงินเนี่ยถึงเขาถึงเขาจะอยู่แบบธรรมชาติอยู่แบบบ้านๆแต่เขาก็ได้แต่เขาก็มีรายได้ของเขาตามปกติจ้า
อืม